แปดนาฬิกายี่สิบนาทีห่วยบ่ทันได้สวยตัวสั่น ซุมื้อยี่สิบสอง ยี่สิบสาม หมู่บ้านก็มีกิจกรรมเอามือสามัคคีในโคกหนองนา ทางพ่อช่ออำเภอเพิ่นมาจัดกิจกรรมเอามือสามัคคี จัดร่วมกลุ่มกันจัดลงแขกจัดการช่วยเหลือกันมีการกิจกรรม ปลูกไม้ปลูกป่า มึงเป็นอย่างอีดินหุ้นมึงเป็นอย่างมีปัญหาอีหยังอีนี่เอามานั่งทั้งหน้าบ่ ปลูกป่าปลูกแบบ เพิ่มมาขั้นเจอ ให้ครูไปถามครูเบิ่งเกษตรเพิ่มมาเพิ่มมาเข้าไปฮอดห้องนี่ โพดให้ครูอ่านเบิ่งหลายคนแล้วแสดงว่าครูสิตอบได้อยู่ว่าครูตอบบ่ได้ฟ้าวมาบอก ครูประจำชั้นใดตอบบ่ได้ แสดงว่าบ่ได้สนใจ ทดสอบครูเบิ่ง ลองครูเบิ่งก็ได้ ครูบ่ค่อยสนใจบ่ค่อยใส่ใจเรื่องของการพัฒนา การพัฒนามีแต่พากันกินบุญเก่าอยู่นี่ล่ะ บอกให้พัฒนาแนวนั้นแนวนี้สร้างนวัตกรรมเจ้าของก็บ่สร้างก็บ่หยัง เฮ็ดซื่อโจโรอยู่เฮ็ดโจโรอยู่คือมาเบิดหญ้าเนี่ยเห็นบ่อืม แนวสิให้สร้างนวัตกรรมสร้างสื่อสร้างนั่นสร้างนี่ก็เพิ่นเอิ้นว่าเป็น อุบายเป็นกุศโลบาย เป็นเทคนิคเป็นแท็กติกเป็นนั่นเป็นนี่เพื่อสิให้คนสร้างความดี สร้างบุญกุศลสร้างบุญกุศลเป็นอุบายให้คนสร้างกุศลก็เลยเอิ้นว่า กุศลบวกกับ อุบายเป็นกุศโลบาย สมาธิเอามาส้นสนธิเอามาเชื่อมแสดงว่าเป็นคำ สนธิกัน แม่นบอกครูภาษาไทย สนธิคำว่ากุศลกับอุบายใช้กันเข้าไปกลายเป็นกุศโลบาย เพื่อให้ยังก็คือเป็นอุบายให้คนสร้างความดีเป็นอุบายให้นักเรียน เรียนให้นักเรียนสนใจให้นักเรียนมีความรู้นะ เป็นอุบายนั่นอุบายนี่ตัวนี่ก็เป็นเรื่องของการเฮ็ดสื่อ เฮ็ดสื่อเฮ็ดหยังผู้ใดสิฉลาดทางปัญญาผู้ใดสิฉลาด ทางกุศลทางอุบายทางกุศลทางอันกุศโลบายกุศลเนี่ยก็คือทางบุญทางกุศลหรือไม่สิฉลาดทางบาปทาง บาปทางกรรมทางเวรทางอิหยังพาสร้างไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนี่ยบ่เป็น ชาตินะก็อีกแนวนึงนะอันนี้ก็ยังใส่บ่ทันได้ก็ตื้มกันเข้าไปอีกเว้าเข้าไปอีกบ่อึดตั้งแต่แนวสิเว้าสิว่าอืม แนวใดที่สิมันเกิดขึ้นเกิดเป็นอุ อ่ากุศลขึ้นเขาเจ้ามาเฮ็ดโคกหนองนาก็เอาคนเอาชาวบ้าน เอาแปลง ยี่สิบกว่าแปลงในเขตตำบลห้วยยางเขตอำเภอโขงเจียม หรือว่ารอบๆวัดนี่มา มาสร้างความสามัคคีร่วมกัน หนึ่งก็ให้มีความสามัคคีมาช่วยเหลือกันหูจักช่วยเหลือกันอันที่สองก็มาเบิง มาเบิงแนวทางการวางฐานการการวางระบบ เฮ็ดโคกหนองนาการวางระบบการปลูกป่าหาระดับการวางระบบน้ำการวางระบบคนเอื้นว่าเขามาเบิงการจัดการมาเบิงตัวอย่างของวัดป่า sisaengtham เฮ็ดอีหยังแหน่อีหยังแหน่เกิดขึ้นแหน่ต้นไม้อีหยัง อยู่ไสปลูกแบบใดยังสิประหยัดน้ำเฮ็ดจังใดตำแหน่งมันควรสิเอาไว้ไสเอาไว้ริมน้ำเอาไว้หันไว้นี่หรือว่าการวางท่อบ่การวางท่อการเดินท่อระบายน้ำมาการเดินท่อส่งน้ำ ด้วยคลองใส่ไก่แล้วมันบ่ มันบ่อนหดต้นไม้ได้ต้นไม้อยู่ทั้งโคกคลองใส่ไก่มันบ่ขึ้นไปหดสิเอาคนหดมันก็ตายเท่านั้นแล้วก็ดึงเทคโนโลยีเข้ามาซอยเทคโนโลยีที่มันเหมาะสม ใส่โซลาร์เซลล์เข้ามาเพราะว่ามันบ่แม่นสมัยก่อนเทคโนโลยีพวกนี้มันอยู่กับยานอวกาศเขาส่งยานอวกาศออกไปนอกโลกบ่มีผู้ใดไปเติมน้ำมันเขาเจ้าก็เอาโซลาร์เซลล์นี่แหละใส่เข้าไปผลิตไฟฟ้าใส่อยู่ในหัน ซุมื้อนี่เทคโนโลยีมันโน้มลงมาหาคนมันสั่นเขามันจ้อเขามันง่ายเด็กน้อยก็เฮ็ดได้อันนี้ก็บ่ได้ถือว่าเป็นความบ่พอเพียง คันบ่ใส่เนี่ยที่มันแปลกโรงเรียนทั้งใส่เครื่องสูบน้ำทั้งเฮ็ดทั้งสอนทั้ง มีผู้ใดมาซื้อก็ขายให้ได้บ่ถ้าเจ้าของสิใส่มาหาบน้ำหดน้ำไม่ มันก็บ่ถูกอันนี้ก็ บ่พอเพียงเอิ้นว่าบ่พอเพียงความพอเพียงต้องบนอยู่ทางสายกลาง บ่พึ่งพาคนอื่นหลายเกินไปบ่ บ่เบียดเบียนเกินไปอืมคันนั้นคันบ่ใส่เดี๋ยวเขาว่าว่าคือโง่แท้ตัวเป็นหยังคือสิโง่แท้มีเต็มนั่นโรงเรียนเจ้าของบ่รู้จักใช้ตัว มันต้องเลือกเอาเทคโนโลยีที่มันเหมาะสมเอ่อบ่ได้เอิ้นว่าเฮาเรียนตามฝรั่งบ่ได้เอิ้นว่าเฮาเรียนตามเทคโนโลยีเกินไป อย่างเช่นไฟฟ้าจังซี่ มีผู้ใดที่มันบ่ใช้ไฟฟ้าบ่บ่มีมันใช้เบิดโทรศัพท์จังซี่มีบ่อืม มีสุคนอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีตามยุคตามสมัยบ่ได้ถือว่า เรียนเห่อเหิมไปตามเทคโนโลยีแต่ว่าคันนั้นผู้ใดอยากได้โก้ได้เก๋อยากได้ ไอ เอ้ยเอ้ย นี่มันไม่มัก ห้วย หนีไหม เจ็บมันบอกกันงะกัดหู <laughs> อ่ะ ใช่เทคโนโลยีที่มันเหมาะสมที่ว่านี่นะ น่าจะจะไปยุ่งมัน ไปนะไปนะ ไปเห่อเหิมไปอยากได้รุ่นในรุ่น หูเอาแต่กี้ก็กดเป็นปุ่มเป็นปุ่มเอาสมมตินี่ก็ผู้ใดหูบ่ได้ถ่ายรูปบ่งามก็บ่อยากได้ล่ะอืม อยากได้อันรุ่นแบบสิบสองรุ่นสิบสามสิบสี่ไปผลตัวบาทนี่เดี๋ยวเบิ่งเงินในกระเป๋าบ่เมียบ่มีส่วนสิขายเขาได้ส่วนสิเฮ็ดหน้าขายเขาได้อันนี้ก็เป็นการใช้เทคโนโลยีบ่เหมาะสม หาลางคนก็อยากได้โน้ตบุ๊กโน้ตแบ็คเข้ามาไปแอวสั่นส่วนสิเก็บขี้ยางขายได้ก็ยาก พ่อแม่ก็หาเงินมาให้ยากก็เอิ้นว่าบ่เหมาะสมก็ต้องเบิ่งความเหมาะสมเบิ่งความเหมาะสมของ งบประมาณของราคาของครอบครัวเจ้าของนำ อืมอีดินหุ้นเป็นหยังดินหุ้น อีนี่มันมีปัญหานี่เอิ้นไปถามไม่ได้ผู้ใดครูประจำชั้นมัน อืม บอกไปมื่นตาไปมัน สอบเบิ่งอีหยังมันของมันบ่ ความ อ่า พอเพียงความ อยู่อันนี้มันก็เป็นไปตามบริบทของเฮาชุมชนของเฮาคันโรงเรียนเฮาก็อยู่ตามพื้นที่ชนบทแนวนั้นแนวนี้การมีเทคโนโลยีเข้ามามันก็บ่ได้เกินความพอเพียงเพราะว่ามันอยู่มาตั้งแต่ ประถมขึ้นมาแล้วการเขียนโปรแกรมการเรียนการเขียนโปรแกรมแนวนั้นแนวนี้มันก็มีขึ้นมาการเขียน วิทยาการจัดการบ่เขาให้เขียน Python เขียนนั่นเขียนนี่การเฮ็ดโฟลชาร์ตจังซี่สอน coding สอนหยังเสียมันก็เป็นพื้นฐานขึ้นมาครับว่าซั่นก็บ่เอิ้นว่าการต่อยอดตัวนี่มันก็เกิดขึ้นมาหลายอย่างเกิดอยู่ในโคกหนองนาเกิดอยู่ในกิจกรรมกิจกรรมนั่นกิจกรรมนี่เอิ้นว่ากิจกรรมที่ล่อให้คนมาสร้างบุญสร้างกุศลเอิ้นว่าเป็นกุศลกุศโลบายนี่ล่ะกุศโลบายนักเรียนมันบ่อยากเรียนมันบ่สนใจมันบ่นั่นบ่นี่ครูก็สร้างขึ้นมาสร้างกุศโลบายขึ้นมาซั่นตัวสร้างอุบายสร้างสื่อ สร้างนั่นสร้างนี่ขึ้นมาตัว อันนี้ก็บ่แม่นว่าสิเว้าอิหยังไปก็ทิ่มปุ๋มปุ๋มลงไป ว่ามัน ดึกหินลงน้ำบ่มีหยังเกิดขึ้นบ่บ่อนบ่หยังบ่มุมมุมมิมมิม ซ้ำปลาซิวถือแหห่างก็บ่คือ อันนี้ก็ต้องหัดต้องว่าบ้าเข้าไปคำว่าซั่นน่ะมันสิว่ากันอยู่จังไดเออคันมันโรงเรียนนี่บ่เป็นก้าวกูก็สิย้ายหนีไปบ่อนอื่นมันสิว่าไปซั่นติเออมันต้องอยู่ ให้เขาไว้ใจจากไปให้เขาคิดถึงตัวพัฒนาช่วยกันยกระดับช่วยกันครู แล้วก็นักเรียนแต่ตัวตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษาเพราะว่าโอกาสมันก็มีอยู่ซ้ำนี่ละออกไปที่นี่ก็บ่มีโอกาสดอกคันออกไปนี่บ่ได้เข้าโรงเรียนก็สิไปไสก็สิไปเลาะสูบมาขายมาขายหยังอยู่นำบ้านนี่ล่ะไปตามอาชีพ ตามบรรพบุรุษพาเฮ็ดพาทำมาเพราะว่าบ่ได้เรียนหนังสือจักสิไปเฮ็ดหยังจักสิไปหาหยังกินสิไปเฮ็ดงานเหตุการณ์เขาก็บ่จ้างเขาก็บ่หยังเขาบ่มีความรู้ไปโง่ๆไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดของเขาเสียหายมันเขาก็บ่อยากจ้างอยากอยาก อ่า รับเขาทำงานนำ นี่ก็เป็น สถานที่ที่สร้างคนสร้างความดีสร้างเป็นอุบายเป็นอีหยังขึ้นมาสร้างคนขึ้นไปอีกโรงเรียนก็ได้เป็นกุศโลบายอีกเป็นกุศลของผู้สร้างผู้เขาเจ้าสนับสนุนผู้เขาเจ้า ซอยเหลือมากกับบ่อึดบ่อยากเพราะว่าเขาเจ้าอยากสร้างคนดีขึ้นไปบ่แม่นอยากสร้างของห้างบ่อยากสร้างขยะเข้าไปสู่สังคมอยากสร้างคนดีเข้าไปสู่สังคมโดยอาศัยโรงเรียนพูดอะคำว่ากุศโลบายอย่างเดียวกันย้ายที่ไปเกิดจากการคิดจากการกระทำของผู้ฉลาดผู้เขาเจ้าคิดผู้เขาเจ้าฉลาดคิดฉลาดทำก็เลยเฮ็ดเป็นอุบายเฮ็ดเป็นกุศโลบายขึ้นมาเฮาพากันฉลาดคิดฉลาดทำก็กลายเป็นผู้ ริเริ่มสร้างสรรค์กลายเป็นผู้สร้างสรรค์สังคมขึ้นมาได้ดีทุกอย่างนี่แหละแนวเอาไปฝากไว้แต่ละมือแต่ละเว้น มือนี่ก็เห็นสมควรแก่เวลาก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจงมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกส่วนหน้ากันเถิด